วันนี้ไปสถานทูตเริ่มต้นที่เทอร์มินีไม่ได้มาซะนาน โอ้โห แบบ อลังการงานสร้างมาก ร้านค้าเปลี่ยนเยอะมากเลย ไม่ได้ มาซะนาน ร้านเปลี่ยนร้าน สตาร์บัคมีด้านล่าง ร้านด้านบนก็มี ไอศกรีมชื่อดัง ร้านกระเป๋าชื่อดัง โอ้ มาตั้งกันเยอะแยะ ร้านเปลี่ยนไปมาเพราะว่าค่าเช่ามันแพงที่นี่ ถ้าไม่เจ๋งจริง ไม่ดังจริงนี่ไม่คุ้มกับค่าเช่า คนก็เดินทางกันเริ่มเดินทาง เพราะว่าอากาศ ก็เริ่ม อุ่นขึ้น มีร้านช็อกโกแลตชื่อดัง โห น่ากินมาก แต่อย่างนั้นเลย เราไม่ควรจะ ประเดิมของหวานแต่เช้า ร้านสวอชชื่อดัง เทอร์มินีนี่มี3ชั้นนะ มีชั้นที่เราอยู่เนี่ยก็คือ ground floor แล้วก็มีชั้น ที่เป็นชั้น2ด้านบนนี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับศูนย์อาหาร คนก็จะมีจอ ใหญ่ๆ คนจะมารอหน้าจอกัน ดูว่า รถของตัวเองอะไรยังไง เดินดูไปเรื่อยๆ จากเทอร์มินีเราก็จะต่อรถบัส ไปสถานทูต โอ้ ร้านนี้เปิดใหม่ เครื่องประดับ เครื่องสำอาง จอห์นริชมอนด์ อันนี้ก็เปิดใหม่จ้ะ โอ้ คน เพียบ มีโจมาโลนมา ตั้ง แล้วไปดูแล้วกันตรงคนเยอะๆ คนกำลังเข้าออกกันอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูศูนย์อาหารระหว่างรอเพื่อน เพื่อนยังมาไม่ถึง ก็มีคนลงไปใต้ดิน ลงไปชั้นล่างก็คือไปต่อเมโทร ได้เลย ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง และที่กำลังขึ้นมาก็จะเป็น food court อ่าฮะ food court ก็จะมี ร้านอาหารวิว มองทะลุกระจกออกไป จะมีที่เป็นขวัญใจก็สตาร์บัค ความลับเลยนะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยด้านขวามือจะมีห้องน้ำซึ่งคนจะค่อนข้างสะอาดกว่าข้างล่าง คนก็จะกินหอมกินกาแฟหอมชุย น่ากิน น่ากิน นักเดินทางทั้งหลาย ก็จะมีร้านเปิดอีกเยอะอ่ะ อ่าฮะ ดูสตาร์บัคหน่อยสิ โอ้ ตอนเปิดใหม่ๆ คนเยอะมากเลย คนเยอะจริงๆ มีร้านซูชิด้วยอ๋อ ร้านซูชิเดลี่ร้านนี้จะย้ายลงไปข้างล่างด้วย ไปดักทางคนขึ้นจาก เมโทรขึ้นมา เมโทรตรงนี้ก็จะเป็นเมโทรทั้งสองสายก็คือสายที่วิ่งในเมือง ซึ่งที่นี่ก็จะเรียกว่า Line R แล้วก็จะเป็น เมโทรที่วิ่งไป Line B คือออกนอกเมืองชานเมืองหน่อย แล้วก็มี Line C ตอนนี้ก็คือเมโทรตอนนี้ก็คือมีสามสาย สตาร์บัครู้สึกเบาบางลงไป เบาบางเบาบาง ดูราคาอาหารหน่อยสิ เอสเปรสโซ่1.50 บาท มาเคียโต้1.50 บาท คาปูชิโน่2 บาท ใหญ่3 บาท อันนี้ร้านพอล อาหารดูน่ากินอยู่ดีนะ พนักงานก็ดูยุ่งๆอยู่ อู้ น่ากิน น่ากิน ราคามีชัดเจน น่ากินอยู่ ครัวซอง2 ยู ถ้าเป็นของแม็กก็จะ1 ยู แต่แบบคนตรึมโอ้ สตาร์บัค เพียบ คนยังเพียบอยู่ รอไปก่อนนะจ๊ะ ดิฉันก็ไม่ค่อยอะไรกับเธอเท่าไหร่หรอกค่ะ วันนี้ไปสถานทูตเริ่มต้นที่เทอร์มินีไม่ได้มาซะนาน โอ้โห แบบ อลังการงานสร้างมาก ร้านค้าเปลี่ยนเยอะมากเลย ไม่ได้ มาซะนาน ร้านเปลี่ยนร้าน สตาร์บัคมีด้านล่าง ร้านด้านบนก็มี ไอศกรีมชื่อดัง ร้านกระเป๋าชื่อดัง โอ้ มาตั้งกันเยอะแยะ ร้านเปลี่ยนไปมาเพราะว่าค่าเช่ามันแพงที่นี่ ถ้าไม่เจ๋งจริง ไม่ดังจริง นี่ไม่คุ้มกับค่าเช่า คนก็เดินทางกัน เริ่มเดินทาง เพราะว่าอากาศ ก็เริ่ม อุ่นขึ้น มีร้านช็อกโกแลตชื่อดัง โห น่ากินมาก แต่อย่างนั้นเลย เราไม่ควรจะ ประเดิมของหวานแต่เช้า ร้านสวอชชื่อดัง เทอร์มินีนี่มี3ชั้นนะ มีชั้นที่เราอยู่เนี่ยก็คือ ground floor แล้วก็มีชั้น ที่เป็นชั้น2ด้านบนนี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับศูนย์อาหาร คนก็จะมีจอ ใหญ่ๆ คนจะมารอหน้าจอกัน ดูว่า รถของตัวเองอะไรยังไง เดินดูไปเรื่อยๆ จาก Termini เราก็จะต่อรถบัส ไปสถานทูต โอ้ ร้านนี้เปิดใหม่ เครื่องประดับ เครื่องสำอาง จอห์นริชมอนด์ อันนี้ก็เปิดใหม่จ้ะ โอ้ คน เพียบ อ่ะ มีโจมาโลนมา ตั้ง ไปดูแล้วกันตรงคนเยอะๆ คนกำลังเข้าออกกันเชียว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูศูนย์อาหารระหว่างรอเพื่อน เพื่อนยังมาไม่ถึง ก็มีคนลงไปใต้ดิน ลงไปชั้นล่างก็คือไปต่อเมโทร ได้เลย ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง และที่กำลังขึ้นมาก็จะเป็น food court อ่าฮะ food court ก็จะมี ร้านอาหารวิว มองทะลุกระจกออกไป จะมีที่เป็นขวัญใจก็สตาร์บัค ความลับเลยนะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยด้านขวามือจะมีห้องน้ำซึ่งคนจะค่อนข้างสะอาดกว่าข้างล่าง คนก็จะกินหอมกินกาแฟหอมชุย น่ากินน่ากิน นักเดินทางทั้งหลาย ก็จะมีร้านเปิดอีกเยอะอ่ะ อ่าฮะ ดูสตาร์บัคหน่อยสิ โอ้ ตอนเปิดใหม่ๆ คนเยอะมากเลย คนเยอะจริงๆ มีร้านซูชิอ๋อ ร้านซูชิเดลี่ร้านนี้จะย้ายลงไปข้างล่างด้วย ไปดักทางคนขึ้นจาก เมโทรขึ้นมา เมโทรตรงนี้ก็จะเป็นเมโทรทั้งสองสายก็คือสายที่วิ่งในเมือง ซึ่งที่นี่ก็จะเรียกว่า Line R แล้วก็จะเป็น เมโทรที่วิ่งไป Line B คือออกนอกเมืองชานเมืองหน่อย แล้วก็มี Line C ตอนนี้ก็คือเมโทรตอนนี้ก็คือมี3สาย สตาร์บัครู้สึกเบาบางลงไป เบาบางเบาบาง ดูราคาอาหารหน่อยสิ เอสเปรสโซ่1.50 บาท มาเคียโต้1.50 บาทคาปูชิโน่2 บาทใหญ่3 บาทอันนี้ร้านพอล อาหารดูน่ากินอยู่ดีนะ พนักงานก็ดูยุ่งๆอยู่อู้น่ากินน่ากิน ราคามีชัดเจน น่ากินอยู่ ครัวซอง2 ยู ถ้าเป็นของแม็กก็จะ1 ยูแต่แบบคนตรึมโอ้สตาร์บัค เพียบ คนยังเพียบอยู่ รอไปก่อนนะจ๊ะ ดิฉันก็ไม่ค่อยอะไรกับเธอเท่าไหร่หรอกค่ะ